สุสานเป็นจุดแรกของโลกอาคิเราะห์ มีรายงานจากท่านอุสมานรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าท่านนั้น เมื่อยืนอยู่หน้าสุสานท่านก็ได้ร้องไห้ จนเคราของท่านนั้นเปียกชื้น มีคนกล่าวว่า ท่านได้ยินเรื่องสวรรค์เรื่องนรก ไม่เห็นท่านจะร้องไห้ แต่ท่านร้องไห้ ด้วยสิ่งนี้หรือท่านอุสมานตอบว่า แท้จริงแล้วฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดว่า อินนัลกับรออวลุมะนาซิลินมินมะนาซิลิลอาคิเราะห์ ฟะอินนะจามินฮูฟะมาบะดะฮูอัยซะรุมิน วะอินลัมยันจุมินฮูฟะมาบะดะฮูอะชัดดุมิน พี่น้องครับ ท่านอุสมานได้ยินคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดว่า สุสานนั้นเป็นจุดพักพิงแรกของโลกอาคิเราะห์ หากเขารอดพ้น ดังนั้นสิ่งที่จะอยู่หลังจากนั้นก็จะง่ายดายสำหรับเขา และหากว่าเขาไม่รอดพ้น แน่นอนสิ่งที่จะมาหลังจากนั้นจะรุนแรงยิ่งกว่าจะหนักยิ่งกว่า แล้วท่านก็ได้กล่าวต่อไปว่า ฉันได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดว่า มารออัยตุมันซะรันกัดอิลลากับรุ อัฟซะอุมิน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดว่า ฉันไม่เคยเห็นสภาพใดที่น่ากลัวยิ่งกว่าสภาพที่เห็นในสุสาน ฉะนั้น ในหลุมฝังศพจะมีการลงโทษอย่างรุนแรงสำหรับผู้ที่กระทำความผิด และในสุสานนั้นจะบีบรัด บุคคลที่ชั่วช้า ทำให้กระดูกซี่โครงของเขานั้นประสานกัน เพราะแน่นอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดว่า อินนะลิลกับริ ลกตะ วะลากานะอะฮัดุนนาจิยามินฮาละนะจาซะบินมุอาซ แท้จริงแล้วในสุสานนั้นจะมีการบีบรัดของแผ่นดิน หากแม้ผู้ใดที่สามารถหลุดพ้นได้แน่นอนท่านซะบินมุอาซก็จะหลุดพ้น หากแต่ไม่มีผู้ใดหลุดพ้นเขาก็จะไม่รอดพ้นจากการลงโทษในหลุมฝังศพอย่างแน่นอนฉะนั้นพี่น้องเราลองจินตนาการดู เมื่อเราถูกแบกลงในหลุมฝังศพแล้วอยู่ในหลุมแคบๆและบทลงโทษนั้น ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้สำนึกถึง ความดีความชั่วแต่นั่นก็ ไม่มีเวลาที่จะกลับมาแก้ไขอะไรอีกแล้วฉะนั้นจงรีบเร่งเราไม่มีเพื่อนเราไม่มีทรัพย์และไม่มีลูกสุสานก็จะกลายเป็นที่อาศัยของเราอย่างแน่นอนไม่วันใดก็วันหนึ่ง